เร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามา ที่นี่เรามีของขายเพียบเลยนะจ๊ะ และนี่ก็เป็นกล่องนำโชค ราคาย่อมเยาไม่แพงจ้าไม่แพง
ทางนี้จ้าทางนี้ขนมกรุบกรอบแสนอร่อย เฮ้ยเพื่อน นายเหยียบสินค้าของเราแล้ว เฮ้ยเพื่อนดูตรงนั้นดิฝ่า เร่เข้ามา เครื่องดื่มแสนอร่อยกินแล้วกำลังดี มีวังชา รับรองเลยว่าคุณจะแข็งแกร่งที่สุดในหมู่บ้านครับเล่เข้ามา
เพื่อน
นายดูตรงนั้นนี่สองสาวนั้นเขาขายอะไร
เร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามานี่คือหัวทีวีแมนจ้า
จะบ้าหรือเปล่าเอาหัวสามีมาขาย
เฮ้ยเพื่อนที่นี่มีของเพียบเลยเรามาช็อปกันเถอะ เขาว่ากันว่าของถูกมีน้อยนะงั้นฉัน ต้องได้ของสิ่งนั้น เดี๋ยวก่อนนี่ละหนูละ
เจ้าร้านฉัน
ไม่นะ อุ๊ย คุณชื่ออะไรคะ ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนเลย อุ๊ยพี่ฉันกำลังมีความรัก
เฮ้ย
คุณ แน่ใจไหมคะว่าคุณจะคบกับฉัน
ให้ผมพิสูจน์ไหมล่ะ
ยังไง
ผมสามารถที่จะทำแทนคุณได้ทุกอย่างเลยครับ
<laughs>